เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อ่าจับโปเกมอนป้าพี่บอย
ใช่ใช่จับโปเกมอนอยู่
เออจับได้หลายตัวยังใช่
จับเหมือนกันเหรอ หลายตัวแล้ว
เออ
แล้วเราอ่ะ
หนูก็ได้แต่ว่าได้แต่ตัวง่ายๆอ่ะไม่
ตัวง่ายๆเหรออยากได้ตัวยากๆไหมล่ะ
ตัวแบบธรรมดาอืม อืมแต่
ไปห้องพี่อ่ะมีปิกาจูด้วยนะ <laughs> จริงใหญ่ด้วยน่ารักด้วย
พี่บอยโรคจิตปะเนี่ย
นะ
น่ากลัวนะเนี่ย
นะไม่น่ากลัวหรอกเดี๋ยวพี่มานะ
อืมไปไหนอะคะ
ไปหาตามซอกตึกแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อืม
ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกหัวใจมันเต้นสะอึกสะอึกสะอึก ตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกไม่รู้ทำไมรู้สึกคึกคืนตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกตึกหัวใจมันเต้นสะอึกสะอึกสะอึก
คลิกที่ปุ่ม Subscribe ไม่พลาดทุกคลิปแน่นอน อ้าว คลิกเลย